สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลโคราชครับมาแล้วครับมาแล้วครับถูกนะครับหวยถูกทั้งล่างทั้งบนเลยครับถูกทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับดูหลักฐานตรงนี้ วันไลฟ์สดไปเราก็ให้เห็นแล้วนะครับแต่ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ไม่ละเอียดไม่ละเอียดถ้าละเอียดมันจะต้องเริ่มตรงนี้ก่อนสามตัวมาตัวเดียวนี่ไง ลุงป่องมงคล เข้าสองตัวเลยครับ ผมบอกแล้วถ้าเขาผิดไปครั้งหนึ่งปั๊บเขากลับมาใหม่มันจะมีสองตัวเข้าสี่กับหนึ่งนะครับเข้าสี่กับหนึ่งเห็นไหมครับชัดๆไหม นะครับเข้าสี่กับหนึ่งอันไหนผิดผมกาผิดไปหมดแล้วนะครับเลขเจ็ดไม่มีเราก็กาทิ้งนะครับมีสี่กับหนึ่ง ของหนังสือหวยมี มีสองมีแปดมีเก้าเข้าแปดนะครับ สองที่เก่งไว้ไม่เข้านะครับโดนดีดไปอีกแล้วสองที่เก่งไว้ว่าจะมีว่าจะมีเนี่ย โดนดีดออกไปแล้ว ก็เอาไปควบกันรวมได้เลยนะครับนั่นนะ นะครับ สี่แปดหนึ่งนะครับสี่แปดหนึ่งเข้าทั้งสองเจ้า ลุงป่องมงคลเข้าสองตัวนะครับเลขสี่กับเลขหนึ่งนะครับเพราะหวยมันออกสี่แปดหนึ่ง นะครับหนังสือหวย มีแปดนะครับมีแปดแล้วกันจะไม่พูดพาดพิงเยอะแล้วก็เลขประจำวันบอกว่าเกี่ยวข้องด้วยเกี่ยวข้องด้วยนะครับบอกว่าเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่า มันเป็นโหราศาสตร์ อ่าออกเมื่อวานวันจันทร์ใช่ไหมล่ะครับวันที่หนึ่งเมษายน มีเลขสี่กับเลขหก เลขสี่ตรงกับลุงป่องมงคลนะครับเลขสี่ตรงกับลุงป่องมงคลนะครับ มันจะมาเข้าตรงตัวหรอกตรงนี้นะเลขประจำวันก็จะเข้าตัวเดียวตรงกันเลขสี่มาจ๋าเลยครับมาจ๋าเลยแต่ไปอยู่หลักร้อยนะ ถ้าอยู่หลักหน่วยหลักสิบนี่ก็มีเฮเหมือนกันแหละครับ นะครับเข้านะครับ มาดูนะครับหลักฐานเดิมๆนะครับของงวดเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งเมษายนโชว์ไลฟ์สดไปแล้วนี่นะครับท่านที่ดูไลฟ์สดอยู่ คงเข้าใจหวยมันออกสี่แปดหนึ่งแต่ของผมมีหนึ่งแปดนะครับบรรทัดที่สองตัวที่สองหลักหนึ่ง หลักหนึ่งนะครับหลักหนึ่งแล้วก็หลักแปดนี่แหละหลักหนึ่งแล้วก็หลักแปดนี่แหละนะครับมีหนึ่งแปดนะครับวงกลมให้แล้วนะครับมีหนึ่งแปดถือว่าเข้าแล้วกันนะครับเพราะเซียนหวยเขาบอกยังไงเขาก็ซื้อกลับอยู่แล้วเลขล่างตรงๆเลยครับ บรรทัดที่หก ตัวที่สี่บรรทัดที่หกตัวที่สี่เก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์ บรรทัดแรกมีศูนย์เก้ากลับให้ด้วยนะครับบังคับกลับก็ต้องกลับถ้าไม่มีบังคับกลับก็ไม่กลับหวยผมผมจะเป็นอย่างนี้หวยของผมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมจะไม่พูดเยอะ พูดทุกครั้งแล้วพูดจนเหนื่อยแล้วครับพูดแทบทุกเทปแล้วบอกไม่ต้องเอาเอาไปกลับถ้ามันไม่กลับให้ก็ไม่กลับถ้ามันกลับก็กลับอย่างเงี้ย นะครับหนึ่งแปดเนี่ยออกแปดหนึ่งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ว่ากันเอาเองแล้วกันนะครับบางคนก็ไปซื้อกลับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอาตรงๆนั่นแหละซักไปทั้งกลับนั่นแหละเอา เราไม่ว่ากันนะครับถูกนะครับถูกนะครับ หกงวดแล้วครับหกงวดแล้วครับติดต่อกันเนี่ยผมนับตั้งแต่ปีใหม่นะผมไม่นับสามสิบปีที่แล้วนะถ้าอยากเช็คสามสิบปีที่แล้วไปเช็คเอาเองว่าถูกกี่พันงวดแล้วกี่ร้อยงวดแล้วว่ากันไปตรงนั้นเราเอาใหม่ๆสดๆเนี่ยเอานับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย หกงวดติดกันแล้วครับลุงป่องมงคลเฮกันบ้างไหมเฮกันบ้างไหมกดไลค์กดแชร์กันหรือเปล่ากดติดตามให้หรือเปล่าครับ YouTube อ่ะลุงป่องมงคลเนี่ยช่องชื่อภาษาไทยชัดๆเนี่ยแหละครับกำลังออกรายการอยู่นี่แหละครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถูกทุกงวดนะครับไล่ให้ดูแล้วเอาแค่พุทธศักราชปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็พอแล้วนะครับหกงวดจ๋ามาแล้วนะครับ สามสองตัวล่างสองตัวบนเนี่ยเข้าหมดเลย สี่งวดไปละมั้งนะครับลองเช็คดูลองเช็คดูนะครับเช็คดู งวดวันที่สิบหกเมษายนหลังสงกรานต์ไปแล้วนี่แหละ นะครับ หนังสือหวยก็มาแล้วนะครับมีอะไรบ้างหนังสือหวยให้เลขสามเลขหกเลขเจ็ดหนังสือหวยให้เลขสามเลขหกเลขเจ็ดนะครับ หนังสือหวยให้เลขสามเลขหกเลขเจ็ดเอามาตัวเดียวเอามาตัวเดียวนะครับ ลุงป่องมงคลมีอะไรล่ะลุงป่องมงคลก็มีตัวเดิมครับตัวเดิม เลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่งหนังสือหวยเลขสามเลขหกเลขเจ็ดเลขเจ็ดตรงกันนะครับเลขเจ็ดตรงกันนะ เลขเจ็ดตรงกันนะครับผมพูดย้ำแล้วนะครับพูดย้ำให้แล้วนะครับเน้นให้แล้วนะครับ เลขเจ็ดตรงกันลุงป่องมงคลหนังสือหวยนะครับบางคนทักเข้ามาแล้วบอกว่าทำไมเหมือนเดิมล่ะอาจารย์ลุงป่องมงคล ก็หวยมันออกเจ็ด เก้า แล้วก็มาออกเจ็ดแปดไงเลขล่างอ่ะติดกันสองงวดเลขเจ็ดมันอยู่หลักสิบก็หลักสิบมาทำไงก็เจ็ดนี่นะ มันก็มีเจ็ดเหมือนกันแล้วก็มีสี่เหมือนกันมีหนึ่งเหมือนกันอย่าสงสัยมากนักเอาตามนี้แล้วกันนะครับ หนังสือหวยมีสามมีหกมีเจ็ดเลขเจ็ดตรงกันนะครับแล้วก็เลขประจำวันออกหวยว่าออกวันที่สิบหกคือวันอังคารวันอังคารจะมีเลขอะไรบ้างล่ะครับมีเลขหกเลขเจ็ด เลขเจ็ดตรงกันสามคนแล้วนะนะครับเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหมล่ะ แม่ ยกมือเสียงข้างมากก็เป็นฝ่ายชนะ อยู่แล้วอันนี้เจ็ดสามคน จากหนังสือหวยก็มีเจ็ดจากลุงป่องมงคลก็มีเจ็ดเลขประจำวันก็มีเจ็ด สามคนแล้วนะครับสามเสียงแล้วมันจะไปไหนรอดมันจะไปไหนรอดนะครับแต่งวดนี้มันต้องมีห้าถ้าไม่มีห้าถือว่าผิดมันต้องมีห้าเอามายังไงห้าเอามายังไง ขออนุญาตเกาหัวนะครับเอามายังไงก็บอกแล้วนะครับเอาจากหลักร้อยมาบวกด้วยหลักหน่วยของหวยที่ออกเมื่อวานหวยมันออก สี่แปดหนึ่ง หลักร้อยคือสี่ หลักหน่วยคือหนึ่งเอาสี่กับห้าบวกกับหนึ่งมันจะเป็นเท่าไหร่มันเป็นห้านะครับต้องมีห้านะครับต้องมีห้านะครับต้องมีห้า นะครับตามกันไปเรื่อยๆจะกล้าคัดหนีทุกงวดก็ให้คัดไป เราไม่ว่ากันนะครับวันนี้มีสามสิบหกตัว ดูใน แถบกรอบสีส้มดูในแถบกรอบสีส้ม นะครับหลักห้ามีอะไรบ้างล่ะครับหลักห้า หลักห้าเล่นหลักห้าอย่างเดียวเลยนะครับ ก็มีหกห้าเจ็ดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสี่ห้าสามห้า ผมเน้นหนักๆเลยเลยแทงหนักๆไปเลยเจ็ดห้านี่แหละเจ็ดห้าเลยครับเจ็ดลุงป่องมงคลมีเจ็ด หนังสือหวยมีเจ็ดเลขประจำวันมีนะครับ เมื่อได้ห้ามาตั้งไว้แล้วบอกหวยต้องมีห้านี่ครับไม่มีห้าจะไม่ถูกนี่ครับก็เอาเจ็ดใส่ไปเลยเป็นเจ็ดห้านี่แหละครับ เอาจ๋าๆไปเลยนะครับรองลงมาก็คือหลัก ที่ตารางไว้แล้วครับผมอยู่ด้านหลังมองไม่เห็นหลักเจ็ดนะครับหลักเจ็ดที่รองลงมาจะแทงได้ถ้าไม่ใช่หลักห้ามาก็ต้องมีหลักเจ็ดนะครับ หลักเจ็ดก็จะมีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เขาเบเจอเจ็ดห้าของเรานี่แหละตัวตรงๆแล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ แล้วรองลงมาอีกขั้นบันไดหนึ่งให้ไปสามหลักเลย หลักหกนะครับหลักหก อยู่อันดับที่สามการแข่งขันกีฬาก็จะมีหนึ่งสองสามอันดับที่สามคือหลักหกหลักหกก็จะมีแค่หกหางเหมือนกันไม่ได้มีเยอะนะครับหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกแปดหกเก้า ตามที่ขีดไว้นะครับในแถบสีส้ม นะครับง่ายๆเอาไปเลยเล่นเจ็ดห้าไปเลยนะครับเจ็ดมันเหมือนกันตรงกันสามตัวลุงป่องมงคลแล้วก็หนังสือหวยแล้วก็เลขประจำวัน วันนี้ผมเอาห้ามาจ๋าแล้วเอามาคูณกันแล้วเอามาบวกกันดูแล้วนะครับ หลักหน่วยก็คือห้าอ่าคือสี่นะครับขออภัยคือสี่เพราะหวยมันออกสี่แปดหนึ่ง หลักหน่วยก็คือหนึ่งเอาหลักร้อยบวกหลักหนึ่งอ่าหลักหน่วยก็เป็นห้าห้าต้องมีห้าเพราะฉะนั้นเล่นเจ็ดห้าไปเลยเอาจ๋าๆไปเลยนะครับเอารวยรวยกันไปเลยของเรามีหลักฐานเราตรวจสอบได้เราไม่ได้ขี้โม้เราไม่ได้มโนเราไม่เอาหวยฝันมาตีละเมอ ไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วจะถูกมากถูกน้อยมันมีตรงนี้นะครับขออภัย มีตรงนี้นะครับ ก่อนนะครับหลักร้อยหลักร้อยมีอะไรหลักร้อยมีอะไร นี่ได้เจ็ดห้าไปแล้วเนาะ โอ้ยใส่นะสิครับจะไปเหลืออะไรล่ะครับ หลักร้อย มีหกกับมีแปดหลักร้อยมีหกกับมีแปดครับหลักร้อยมีหกกับมีแปดครับ หลักร้อยมีหกกับมีแปดงวดที่ผ่านมามัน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 ไม่เข้างวดนี้น่าจะเข้า หลักมันจะไม่ผิดนานไม่ผิดหลายงวดติดต่อกันแล้วครับไอ้หลักร้อยเนี่ย หลักร้อยมีหกกับมีแปดนะครับมีหกกับมีแปด แทงไปเลยเอาหลักร้อยใส่ถูกได้เต็มเต็มรวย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 กันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ช่องลุงป่องมงคลโคราชช่องลุงป่องมงคลโคราชช่องลุงป่องมงคลโคราชกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับซื้อในตารางนี้แหละครับ หลักห้าอย่างเดียว หลักห้าอย่างเดียว เอาเน้นๆเลยเจ็ดห้าหลักร้อยก็มีหกมีแปดนะครับ ขอให้ท่านโชคดีสวัสดี กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ